สวัสดีครับก็อยู่กับผมเช่นเคยครับหมูน้อยร้อยท่อ channel ครับวันนี้ก็นี่ครับมาเล่นกับทีมงานโทรหนึ่งครับ อาฮิง ไอฮิงมันจะแกล้งครับมันจะชน อันนี้ลูกน้องครับลูกพี่กำลังตามมาครับลูกพี่ตามหลังมาแล้วดินด่วนครับดัมซิ่งดินด่วน ถอยไปอีก ถอยไปอีก โอ้กระชนใหม่เขาครับสวยสวยสวย โอ้ เปิดหน่อยวะ
สาวมาใจไก่มา
อ้าวลูกพี่ไปเทไหนวะ
เอากับข้าว วิ่งอยู่ไหนนี่
เขาแต่งบออยู่เดี๋ยวมาวิ่งตรงนี้แหละ วิ่งไงบ้าน
สายสองอ่ะ
สายสาม ละหก กินข้าวดิ กินข้าวบ่ ดินด่วนครับ ไปแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายข้างในหน่อยครับ มาแล้วครับเสียเล็ก ตูดก็ไม่ปิดครับ โอ้ เปิดตูดโชว์อีกครับ ที่ปากบอครับวันนี้ทีมงานทัวร์หนึ่ง อีกทีมหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ครับ โอ้ จะแกล้งครับแกจะแกล้ง นี่ครับท่อ ออกข้างเลย สนใจก็ติดต่อได้ครับผมทำเอง อีก ไปอีก ลงไปชันมากครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะรอ จนกว่าดินด่วนจะกินข้าวเสร็จนะครับ รอถ่ายดินด่วนหน่อย อ้าวขึ้นบ่ได้อ้าวอ้าว
เสร็จแล้วเสร็จงานนี้มีเฮไหม
เป็นได แรงจะตายครับ โอ้หลายทีมงานเหลือเกินครับ เต็มหน้ากระจกเลย
แต่รถรู้นะไปกัน เฮ้ย
กินข้าวด้วยพี่
กินข้าวกินข้าวมากินข้าว ทำไมไม่วิ่ง
ออกมา บอกให้พี่วุฒิออกมาหน่อยวะถ่ายรอถ่ายพี่วุฒิเนี่ย
นี่
พี่คิงกลับมาตอนไหน พี่คิงกลับมาตอนไหน
ตรงนี้มั้ย
ฮะ
ตรงนี้
พรุ่งนี้ แล้วพี่ขับรถไหนทีนี้
นอนอยู่บ้าน ออกงาน
<laughs> นี่ครับเสียเล็กครับ มันหนีบข้างเดียวนั่นน่ะ
ฮะ
ข้างนู้นมันไม่หนีบ เดี๋ยวไปดูท้ายให้ เสียเล็กก่อนครับ มันหนีบข้างเดียวครับ โอเคครับหนีบแล้ว ไม่เห็นดินด่วนเลยครับเดี๋ยวรอถ่ายดินด่วนก่อน โอเคครับแล้วผมก็จะตามเข้าไปที่บ่อเลยครับนี่ลงทุนจ้างคนขับมาจาก น้ำหลวงครับ โอเคครับผมก็เข้ามาถึงที่บ่อแล้วนะครับเดี๋ยวจะมา ขอซื้อดินหน่อยครับ โอ้บ่อลึกเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะหลบดินด่วนหน่อยครับ
นั่นไงก็เทแล้วดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาขอซื้อดินครับ
เอาเลย
ไม่ขายหรอก
เที่ยวละ200 เราไม่กลางไม่ต้องกลางเอางี้เลย
ฮะ ไอ้วัดเจ้าคือกี่ไร่แท้วัด เจ้าคือกี่ไร่แท้
โอ้ไปสิรอพี่โตเนาะ
ถ้าจะรอเหมือนเสียหมู
ใครจะรอเหมือนเสียหมู
นี่ครับเสียหมูมา
เอเชียดิ
ยังตัดผมบักโดนหนึ่งคือนัดปงแต่ผมนั่น
ไม่
<laughs>
โอ้ย
เจ๊สี่แล้ว
วิ่งสองเที่ยวก็กินข้าวเหรอ
มันคิวมันแทรกผมเลย
ทำไมไม่วิ่งจอดทำไม ฮะจอดทำไม อู้เทแค่นี้เอง
นี่ครับกำลังกินข้าวเลย
ขี้เกียจลงเขา ขี้เกียจลงเขา
ไม่เงยไปเกือบซัดต้นขนุนเขา
นี่กี่เที่ยว เบรก
กินข้าวนำกัน
ไม่ค่อยอยู่
ฮะ
กินข้าวนำกัน
ไปหลัง
เอาเลยครับ
พี่เอานะ
ไม่พี่อะ
ผมฮะ
ดี
แค่นี้ใส่นี่
พี่ระดับไหนฮิงไปชน
สิไปเอาหิน
ไปเอาหินอีก
ต้นขนุนเขาเองกับ
ครับ
ไปส่งใส่
บ้าครับ
เอาตอนขนุนเขาก็วิ่งบึ้มเลยเนาะเข้าไปวิ่งบึ้มหมด
ข้างบ้าน
เข้าไปไป
เลย
นี่ครับไอหิงครับมัวแต่ความรีบๆกินข้าวหน่อยสิ
ไปจากไร
มีการวิ่ง
นะไปจากไร
<laughs> ฮะ
เที่ยวนั่น
บอกเสียหมูมาวิ่งดินเลย โอ้ยงานมันมีเยอะ
แต่พี่จับมันถึงจะเจ็บเนาะ
นี่ครับดินด่วนครับ
ไม่ได้ด่วนครับ ไม่ด่วนเลย ไม่ด่วนช่วงนี้ไม่ได้
ไม่ด่วนเลย
ช่วงนี้เบาๆครับ
ฮิงด่วน ช่วงนี้ไม่ค่อยด่วน
อะไรกับผมอะไรกับผมเลยเนาะพี่ไม่ด่วนเลยเนาะ
ผมก็ไม่ด่วน
ไม่รู้ว่า 10 เที่ยวไอ้ตรงโค้งไอ้สารสายเป็ดตรงนั้นอ่ะ
ฮิงด่วน
พี่ใส่หมวกใหม่ให้มันเป็นยังไงนี่ยื่นใหม่ป่ะยื่นกว่าเดิมป่ะ
ไอ้ตอนวันตอนเช้าวิ่งไม่มี
ยิ่งกว่าเดิม
เดี๋ยวไปดูข้างๆหน่อยครับ
เที่ยวเดียว พอเมื่อเช้าผมไปอีกทีวิ่งบึ้ม แป๊บเดียวเองเฮ้ย
มาทีไรก็เห็นแต่พี่ยาวเหรอ
โอ้นี่ครับสวยครับยื่น พี่ทำไมไม่เอา
เรานอนบ่อ
ไอ้ยาวเป็นกิโลเลยล่ะทำไม่ได้ป่ะ
เรานอนบ่อ
หมวกอะ
ไม่ได้นิดกว่าคนบอกว่าเทท้ายหมู่บ้านท้ายหมู่บ้าน
นี่ครับบางฝุ่นใหม่ครับ
คนนอนบ้านมาถึงวิ่งได้เท่ากัน
พี่บอกเองว่าเทท้ายหมู่บ้านมันถูกไหมนั่น
ร้อนเหรอ
แต่ท้ายบ้านเลยเนาะ
ไอ้ตรงไหน
ได้กี่เจอว่าคนจะมั่ง สิบแล้ว
พี่11แล้วมั้ง
12มันนอน
11อยู่นู่นอ่ะ ผมได้10
ไอ้วัดเจ้าคือบ่ใส่เสีย
12มันรถ
มันเปลืองบ่
นี่ ก็ใส่จีวรนี่ที่เราที่ใส่ จีวรบิน ใส่
หลวงพ่อโอ้หลวงพ่อตัวนี้เอานิมนต์ฉันภัตตาหารเพลครับ <laughs>
อันนี้อะไรออม อยู่บ้านไหนอะไร
ดู พี่มิมอยู่ทีมไหนไม่ใช่ไปอยู่อีกคันหนึ่งนี่
นี่อยู่ด้วยกันแหละเมื่อคืนน่ะ
บอ
ย่าง
ยังเขานอนบอลนี่เมื่อคืน
เออเสียมิมนอนบ่อเลย
โอ้
<laughs>
จริงบอ
ฝนตกเนี่ยฝนตกเนี่ยนี่
ไม่เชื่อหรอกว่านอนโบอะ
ฮะ
ซิงเฮเทคทีวีนอนบอกนี่ฝนตก
เดี๋ยวไอ้ยิงครับเดี๋ยวเอาไปให้สิงห์ไฮเทคทีวีดูครับ
ผู้ใดขับรถ
ซิงเฮเทคคุณต้องฟังดีๆนะ
ฮะ ใครขับรถเมียบ่
คุณพลาดแล้วนะ
พี่ได้ใครมาด้วย
เมียขับรถให้นั่งอยู่
ฮะ เพื่อน
ไม่
อ๋อเพื่อน
คนอยู่ในบ้านบ่
แม่งเอ้ยบ่วงหายว่ะ
บอกไม่อยู่ประโคนชัย
พ่อ
ลูกเอง
กับข้าวครับน่าอร่อยมาก
ข่าวเยอะเลยมั้ง
ผมกินมาแล้ว
ไม่อยู่บ่ออาทิตย์หนึ่งใครมาเล่นใบไม้หายหมดเลยนี่
ผมไม่ยากหรอก อาจารย์ออสครับ
ถอดเสื้อเลยครับ
พรุ่งนี้ก็เซ็ตมั้งบอเนี่ย
ขาโหด
ถามหน่อยว่ามีที่เทหมดไหมเนี่ย
เออ
หมด
นอกจากจะไปนู่นนะพี่หลังทสเราเนาะ
ทำไรบ่
ถ้าตรงนี้ถ้าจะเพียงจะเรียนไม่มีไปทสเนี่ย
นี่ครับรถดำทุนน้อยครับสวยครับ
คุยกันเนี่ยเราคุยกันนะครับ อัดไว้เหรอ มันลงวิ่งงานได้เลยเหรอ คุยยายๆเลย
รถไถมาเปิดวอลลุ่มไทยเลย
ฮะ
รถไถมาเปิดวอลลุ่ม
พี่เอาได้อีกขั้นหนึ่งเลยครับ
อันหนึ่งเฮ็ดเบรกอยู่ครับ
อ๋อ
อยู่บ้านช่างกล้อง เบรกรั่ว
พอรถไถมาก็เปิดวอลลุ่มเลยนี่ โอ้ใครมันเทไว้อย่างนี้เลย ดูอยู่
มัวแต่ความไม่อ้วน
ไอ้คันนี้เงี้ยเครื่องด้วยกันของพี่บ่135บ่
โบครับ120ครับ
ยันเข้านอน ตื่นมากำลังอาบน้ำกันไหล
โทรศัพท์ ไม่เก่งจริงอยู่ไม่ได้หรอก ค้าง
ของเท่เนาะ
ฮิงอะไรเนี่ย เดี๋ยวคุยกันไปเดี๋ยวกินข้าวก่อน
นายอยู่ข้างหลังเอง
ไม้
คันนู่นคันส้มอ่ะ
เอาแบบไหน
กี่บาท
เอาจริง
เอาแบบไหนพี่จะเอาแบบไหน
แบบไหนมีรายละเอียด
มันมีแบบไหนวะ
เอา
ไม่แหละแบบหรอ
เอาแบบให้ดู
แบบไหนอ่ะพี่จะไปรู้ไหมแบบไหนอ่ะ
ของพี่ทำมันจะเห็นไหมนั่นน่ะ
นี่ครับดินด่วนครับติดต่อทำโครงหลังคาครับ
แบบอันเก่าแค่
ของผมทำมันจะเห็นไหมเห็นมันต้องทำขึ้นสูง
พี่จะเอาแบบไหนแบบเดิมๆหรือว่า
ไม่บอกเองอ่ะ
เดิมๆไอ้คอม แป๊บเล็กๆหรือว่ายังไง
เป็นแป๊บเดทใช่ไหมนี่
ครับ
เอาแบบสมหัวเลย
นี่ครับมาขอซื้อดินครับเขาไม่ขายครับ ไปแล้วกลับดีกว่าครับ โอเคครับบุกบ่อครับหมูน้อยร้อยท่อบุกบ่อทีมงานตัวหนึ่งครับนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ